สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้อ้ายเดชจะพาคนดูไปดูเกม Challenge Kill ครับ มีผู้ใหญ่ใจดีจากทางบ้านใน stream นะครับผมไม่ challenge ไอเดชหนึ่ง kill เท่ากับจุดจุดจุดเขาห้ามบอกนะครับผมว่าได้เท่าไหร่และก็ห้ามบอกชื่อให้คนดูด้วย เป็นความลับเกม challenge ในมื้อนี้ไอเดชเรียกแอดมินสามสาวสุดสวยที่เป็นแอดมินสองคนอีกผู้หนึ่งเป็นมูแอดมินเด้อครับผมมาช่วย support ไอเดชเกมนี้นี่แอดมินบ่ต้อง kill หลายแค่ตอดตอด damage เนาะครับเนาะแล้วก็เอา kill ให้เดชนะครับผมเพราะว่าไอเดชได้ challenge kill หน้าที่แอดมินมีแค่ support นะครับผมนะบ่ด่ามาเด้อแบบบ่ปล่อย kill นะเฮ้ย rank แอดมินจะขึ้นเหรอบ่เกี่ยวกันนะครับผมนะแอดมินนี่บ่ได้ซี rank นะครับผมและก็เต็มใจที่จะเข้ามาซอยมาทำ challenge ให้ไอเดชเพื่อที่จะให้แบบ kill เยอะที่สุดและก็รับเงินรางวัลไปนั่นเองนะครับผมเขาให้กติกามาว่าทำ kill ให้ได้เยอะที่สุดสามเกมสามเกมถ้า kill เกมไหนเยอะที่สุดให้เอาเกมนั่นมารับเงินรางวัลเนาะครับเนาะแต่ว่าไอเดชเล่นไปแค่สองเกมเท่านั้นนะครับผมแต่ว่าตัดมาให้ดูหนึ่งเกมเกมแรกวอร์มเกมสองเอาจริงแล้วก็รับรางวัลเลยนะครับผมมาเบิ่งกันไอเดชที่ได้กี่ kill นะฮะ skill ที่ไอเดชใช้ก็จะเป็น skill นี่เลยเนโร รุกุเอตาโจตา แล้วก็บักนี่วูบล่านะครับผมสัตว์เลี้ยงเป็นแรคคูนนะครับผมนะกะประมาณนี้เลยถ้าทุกคนอยากจะแบบไปใช้ตามก็เอาไปใช้ได้นะครับเนาะ skill นี่นะไอเดชมากมากใช่เลยแบบว่ารู้สึกแบบเล่นง่ายนะครับผมเข้าไปเบิ่งกันในเกมเลยดีกว่าเอาไปรับชมตอนเรียกแอดมินเข้ามารวมตัวกันดีกว่าเนาะครับเนาะไปไปให้ฟิลช่วยทำ challenge ดีกว่าแล้วก็เอาใครมาอีกคนหนึ่งดี
อะไร
ทำ challenge
คิมคิมมานะพี่เด็ด
โอเคงั้นรอคิมเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนมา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 
มามา
เอาโอเคเอาชุด
เราต้องยุบทีมก่อนไหมนี่
เออยุบก่อนก็ได้มาทำไมไมค์มันซ้อนกันมาตรงนี้
ฮัลโหลคิมเปิดไมค์ในเกมนะคิม
โอเคตัวนี้แหละได้อยู่มั้ง skill นี่แหละ
เดี๋ยวจะบอกว่าเขาเขามี challenge คิวคิมแบบว่าเดินรับ damage แล้วก็ยิงนิดหน่อยพอไม่ต้องยิง down นะ
ได้ยินปะขิมได้ยินปะ
โคตรจะโหดอ่ะ
โอเค
Richman Shop Richman Shop Richman Shop.
Richman Shop
Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม
Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม ร้านเติมเกมชั้นนำที่เติมเกม ฟรีไฟเติมถูกเติมไวผ่อนได้มีเงินคืน
พร้อมให้บริการ ยี่สิบสี่ชั่วโมง
และยังรับเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย
เติมเกมบนเว็บ
มีสิทธิ์รับแพ็คฟรีสะสมส่วนลดสูงสุดถึง
และ
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ช่องทางการชำระที่หลากหลายทางการชำระแบบใหม่
มี และช่อง
S Pay Later ที่นี่ที่เดียว
ต้อง
Richman Shop เท่านั้น Richman Shop กิจกรรม Lucky Coin ทุกการเติม หนึ่งร้อย บาท มีสิทธิ์ลุ้นรับ iPad Air เอ็ม สาม และของรางวัล Limited รวมกว่า ห้าหมื่น บาท สมัคร Richman Premium ฟรี เพื่อรับสิทธิประโยชน์มากมายเด้อ เอ้าตันหยงคะแนนต่ำกว่าเก้าสิบอ่ะ
อ้าวเอาดีดีโอ้ยหนูเบียร์เป็นเปลี่ยนรหัสแป๊บนึงทั้งนั้นอ่ะ
เออเอออืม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 
ขอเวลาเปลี่ยน skill อีกแป๊บ
อืม
โฮมเมอร์โมโคฮิโร่แล้วก็ฟอร์ดโอเค
อืม
พร้อม
โอเคก่อนสองอันนี้สองนะไปไปไปพี่ฟิวแยกลงนะ
ทำไมอ่ะ
เจอพี่ด้วยตานี้เอามึงจะดักทำไมล่ะน้องเขามี
มันเป็นอะไรอ่ะ
challenge อยู่ มึงจะดักทำไมล่ะครับน้องชาย
เอาเอาคิวมาเสริมอะ
เออ
เก็บเหรียญช่วยกันเนี่ยมั้ง
ต้องแยกกันไปก่อนทีแรกอะ
เดทรวย เดทรวย <laughs> เอาไม่ครับ นัก support ไง
เออ
เออ วันเกิด เดี๋ยววันเกิด เดือนเนี้ย วันเกิดคนสวย กับวันเกิดคนหล่อ
โอ้ย
<laughs>
ไม่บอกว่าพี่เดอะ
เฮ้ยไม่เงยร้อยยี่สิบว่ะ มันตายยังอ่ะ ตัวนั้นอ่ะใกล้ๆอ่ะ
ตายตายละต้นตรงหนูอะตายละหนูยิงเข้าหัวไปเหรอวะ
ต้องไปลูดตัวนี้ไปต่อตรงกลาง
ปล่อยไปปล่อยโฮมเมอร์ละ
ปล่อยได้ตรงนี้ปล่อยได้
เก็บเหรียญดีกว่า
เฮ้ย ข้างๆยิง ได้อยู่ได้อยู่ ปล่อยเลยปล่อยเลย
เอาตัวนี้อ่ะ
แทงแทงแทงไว้แทงไว้
ยงระวังนู่นนะ
เออยงยงปล่อยให้พี่เดชอยู่ให้เขายิงได้เออสวย
ใครเขาเอาเลดโซนมาเปิดตั้งแต่ต้นเกมเลยวะเนี่ย
มันไหวเปล่าวะ
เอามาได้ไงวะเนี่ย
มันจะตาย
หนึ่งพันห้าร้อยเหรียญ
เว้ย
เอเคตรง
<laughs>
ยังมีอีกเหรอ
ไม่ไกลๆเลยเฮ้ยทำไมเดี๋ยวนี้ฟ้าผ่ามันเสียงอย่างนี้เลยเหรอวะ
เออหนูก็ได้ยินเหมือนกัน
อืมอืมอืม อืม นี่ลางลางมาแล้วลาง ไปไล่มันโฮเมอร์มายังเฮ้ยมีคนละโหนลาง
ยังห้าวิห้าวิ ไหวปะน่ะ
ไวไว
เอ เค ไหม เอ เค ได้ยัง
โอเคได้ละ
ตีนะ
ลาสาม
โอตีไปแล้วนี่หว่าใครตีให้วะน่ะ
Quadra kill.
ตีเอง
อ๋อตัวเองก็เอามานี่
Dominating. Unstoppable.
เฮ้ยรางข้างหน้ายังมีอีกนะเนี่ย มันไม่หายแดง เฮ้ยเกมนี้เปิดมาได้สวยต้นเกมหกคิว
พิมพ์ฟาร์มไปก่อนนะอย่าลงตามตัวพี่เด็กอะ
นี่ไงเจอแล้ว
ได้ได้
ไม่ถูกวงนั่นนี่ ซ้ายมือเราอะ เอาตัวข้างหน้าก่อนเหรอ
อืม
โอ้โหรถแม่ง
อยู่ตรงกล่องนี่ เอาโฮมเมอร์ละ ให้มันหนืด
อะไร
สวย
Rampage. Killing spree.
เฮ้ยแปดคิวแล้วแปดคิวแล้ว
อืมไม่ตัว
เมืองหลังเมืองหลัง
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงเจอแล้ว อ๋อตรงนี้เหรอชุบวงเมื่อกี้นี้
ใช่ใช่
กูตายแน่เลยวะ
มีสูบฟ้าในตัวปะ
อืมไม่มีเลยตอนเนี้ย
มีสี่อัน
โอเค
ตามมาตามมา
เฮ้ย
มาดิมาดิ
ไปไหนแล้ววะตัวเมื่อกี้อะ
นี่อยู่นี่นะมั้งนี่ไง
โอเค โฮมเมอร์สิบเจ็ดวิอะมันปล่อยโดนละ
ซื้อแมลงปอเปิดก็ได้นะ
ขาดห้าสิบเดี๋ยววิ่งหาก่อน
มีตัว
ที่น่าจะไหวอยู่นะตัวเดียว
ฟิวรอดไหมถ้าไม่รอดก็ตายได้เลยก็ได้อุ๊ยหลังหลัง
เอา
อุ๊ย
ไม่กูตายโหเยอะจัดเลย
กดตายกดตาย
ไม่ถ้าตายจะได้ชุบเลยเดี๋ยวจะได้ออกไปเก็บของใหม่
กี่ตัวเหรอ
หนูหนูปล่อยแมลงแล้วนะโมโคขึ้นแล้วเนี่ย
อืมมันมีอีกฝั่งหนึ่งอ่ะ
แล้วก็ด้านหลังตัวหนึ่งด้านหลังไกลรางสไลด์อ่ะ อู้หลายหลายตัวเลย
ยิงไม่ได้ว่ะตัวไกลอ่ะ
ตอนนี้เก็บยังวะเหรียญอะ
สวย
อยู่ฝั่งนู้นเลยอ่ะ
Killing spree.
สูบฟ้าทิ้งไว้ตรงนี้นะ
อืม
รางสไลด์หนูจ่อให้มันตายอย่างวะ
วิ่งวิ่งไปได้ปะวิ่งไปล่อมันได้ปะ
วิ่งแล้ววิ่งแล้ว
เจาะไปด้วยก็ได้
ใครมันปล่อยอะไรวะ
โอ้มันโหนรางอ่ะ
มันไปแล้ว
เฮ้ยเจ็บมากโอ้โหหลุดแผนที่แม่งเอ้ย ไปเดี๋ยวเราเปิดตาล่ากัน
เอ๊ะ
โอ้แรงด้วยนะโอ้ลงแต่ที่เดิมด้วย ผมจะตาย แม่งเอ้ย ไอ้ตัวที่โหนรางเลยมันไปล็อกตัวที่โหนรางต้องตามมันไปว่ะ
ได้
ขึ้นขึ้นกลางเลยดีกว่าพี่ว่า
เราโหนไปไหม ได้ได้ได้
อืมขึ้นอันนี้ดีกว่า challenge อะไรครับ challenge challenge คิวแล้ว challenge ที่เราไม่เคยได้ตั้งแต่ stream มาเจ็ดปี <laughs> เจ็ดปีแปดปีนี่คือ
คิมคิมมากลางดิ
คนแรกเลยนะเนี่ย นี่ตรงโมโคนี่แหละ เอาหนึ่ง
ไป
เอาสอง ข้างล่างอีกสอง
Killing spree. Killing spree.
ในบ้าน
ยิงกันอยู่อะ
กลัวจะตอดเม็ดหนึ่งก็กลัวว่ะเล่นเอจีด้วย
ไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้จะลัดซะหน่อย
เดี๋ยวให้
領域展
ก็ไม่ได้
ข้างล่างข้างล่างพี่หลังรถใช่ป่าวะเห็นแบบ
無料空所。
ที่พี่อยู่ข้างบน ตาย
เฮ้ยมันมีตัวดาวอยู่นะไม่
น่าจะเหลือบนบ้านอีกสองอ่ะ
โอ้โหร้านไม่ทันว่ะ
เอ้า
มีมีตัวที่รางอ่ะเพิ่งโหนว่ะ
โอ้โห
ปล่อยอันนี้ใส่มาแล้ว
บนบ้านมีอีกปะ
รถตกน้ำ
บนบ้านดาวไปแล้วดาวแล้วมันก็ตายไปแล้วไม่น่ามีแล้วนะ
โอเค โอ้รถมาด้วย
มีรถมาด้วยนะ
เจาะไอ้บอลมัน
โอ้มันเล็งหนูว่ะหนูต้องยอมใช่ไหมนี่
มันสองตัว เออใช่ยอมเลย
อ่ะ ยิงดิ
ขิมซ้ำหน่อยอยู่ตรงเนินอ่ะ เอ้าโดนลัด
เออ มันลงแล้วนะพี่เดช
เดี๋ยวพี่ชุบให้ไปได้ปะ
เออ
อืมคิมโดนว่ะ
รถติดเลยมาแกะหืม
มันอยู่ข้างล่าง ชุบละ
เดี๋ยวชุบให้เดี๋ยวชุบให้
ดาวหนึ่ง
ใช่
จะตายแล้วปะ
ดาวสอง
สวย
เอ้าตัวนี้ตายเลยโอ้โหโดนลัดคู่เลยว่ะแม่งเอ้ยคนละตี้กัน
จะตายไหนขิม
ไม่ไม่ผมชุบได้อยู่นะคิม
ดูได้อยู่นะพี่ฟิว
โอเคโอเค
แต่หนูน่ะเหมือนจะต้องวิ่งไปหน่อยวะถึงจะไปถึง
Killing spree.
ได้อยู่ได้อยู่ คนเหลือเยอะอยู่ด้วย
เอ้ยข้างบนข้างบนตรงที่เรามามีตัว ต้องกลับขึ้นข้างบน เสียดายว่ะแม่งเอ้ยลัดไปสองคิวเลยไอ้ซ่า เราจะได้แซงที่เดิมเราต้องแซงเกมเมื่อกี้ได้ สิบสี่แล้ว
ไปกับคิมสองคนก่อนนะแม่หนูไปเอาของก่อน
เออมาดิคิมมา อ้าว ตัวเดียวอ่ะตายไปแล้ว
Killing spree.
เปิดไล่อีกไหม
อืม เปิดเลย ไม่อยากให้มันเห็นชื่อพี่ป่ะ
เอ้ยข้างหน้าเนี่ยข้างหน้าหนูเนี่ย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 
ข้างในเหรอ
ใช่ใช่
โอเค
มันน่าจะวิ่งออกนะ
อืม
ดาวหนึ่งตัวนี้ปะ
ใช่ใช่
อ๋อนี่ไงตาล่าเรายังอยู่อยู่นี่ว่ะ นี่นี่มาฝั่งนี้ฝั่งนี้ มาข้างล่างนี้ขิมมา ยงมายงมีรถไหมแถวนั้นอะมีรถอยู่นะรถเขียวอะ
แป๊บนะแป๊บนะ
จำได้ว่ามันขับรถเขียวมาแล้วก็ลาดพี่
เฮ้ย รางแดงวะ
นี่ไง บนบ้านแดงซ้ายมือ
เจอแล้วรถเขียวกำลังไป รถเขียวกำลังไป โอ้ขี่ยังชนเลยว่ะ
ดาว
Killing spree.
มันอยู่ตัวเดียวได้ไงวะ
หนูปล่อยยุงไปอ่ะข้างล่างน่าจะมีนั่นน่ะนั่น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 
อ๋อนี่ไง
ยุงมากอะ
มันสองตัวแป๊บนึง
ขวาก็มีมันวิ่งเข้าวง
อ๋อ
พี่ชายบนเมืองเรามีนะนี่เมืองที่เราลงมาที่แรกอะ เฮ้ยขวาก็มีโอ้เต็มไปหมดเลย
อุ้ยโอ้โหโดนลัดอีกแล้วอ่ะ
เต็มเต็มเต็ม
ซ้ายขวาเลย แป๊บแป๊บปล่อยได้ปล่อยได้ ดาวดาวจุดม่วงดาว ขิมตัวซ้ายไปไหนละ
เนี่ยตอนเนี้ยมันยืน ม่วงอ่ะพี่เดช มันวิ่งค้าง เอ้ยนี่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 ตัวหนึ่งนี่ตัวหนึ่งสองตัวมันบวกกันอยู่นี่
อ่า
มันยังไม่ตายเนาะ
เฮ้ยมันล้มแล้ว ล้มคู่เลย
ไปซ้ำให้หรือว่าคิว
ดาวดาว ตายแล้วตายแล้ว
โอเค
เฮ้ยยี่สิบสองคิวแล้วยี่สิบสองคิวแล้ว
แรงแล้วเว้ย
ยี่สิบสองคิวแล้วลงมาไหลมาไหล เฮ้ยเท้าขึ้นปล่อยปล่อยได้ปล่อยได้กำลังไป
ผู้ผู้หญิงคิวเลยคิวเลยตัวเนี้ย
เดี๋ยวไปชุบให้
อู้เพิ่งจะฟาร์มของเสร็จนอก
กำลังไป คิมคิมไปชุบให้พี่หน่อย
เดี๋ยวคิมชุบ
ชุบได้ไหม
ได้ได้ได้
โอเค พี่จะได้ไป
สวย
บอกแล้ว
มาเว้ย
โอ้ยโคตรเยอะโคตรเยอะอะ เกมนี้คิวเยอะมาก
ดูทีมเราดิดู damage ทีมเราดิ
ไม่มี damage อะ
นี่นี่พี่เดชเมืองเนี้ยเห็นมันยิงกันอยู่นะที่แรกอะ ที่หนูลงเนี่ยเออเออยังยังอยู่นะยังอยู่
เมืองไหนวะ สามเหลี่ยมเหรอ
ใช่สามเหลี่ยมแล้วก็มีบนฟ้าด้วยนะ
โอเค
กำลังลงสามเหลี่ยมเหมือนกัน
อ่ะสามเหลี่ยมอยู่กับที่พี่เนี่ยนะ
ไม่ใช่สามมันชื่ออะไรวะสถานีโทรทัศน์
ใช่
พูดไปเรื่อย
อืม
สามเหลี่ยมมันวงบีบมาแล้วเว้ย
พี่ฟิวเข้ามารีวงก่อนดิพี่ฟิววงนั้นพี่ตายนั้นน่ะเข้าต้องเข้ามารี
กำลังไปเออ
บอกไม่ได้นะครับ เนี่ยเนี่ยกดโดนเลย สวย
กดละกดละ
มาแถวตู้นี่แหละนี่ไง
นี่หน้าหนู
ไล่ให้มันต้อนเข้ามาได้ปะ
มันน่าจะถอยวะ มาเร็วไอ้น้อง
พี่ยิงตัวในอยู่อะรอแป๊บนึงนะ
มันไม่ไป
มันไม่เอ้ยมันมันชาร์จหนูแล้วหนูวิ่งหนีมันอยู่ขิมตั้งไอ้วอไว้เออรอพี่เดชมาขิมไม่ต้องยิงขิมจะตาย
ให้พี่ติดตัวในพี่ติดตัวในยิงไปก่อนเลยก็ได้
มันชุบได้หมดแล้วพี่เดช
นึกนึงนะ
เยอะนะนี่
พี่ฟิวชุบได้ปะ
พี่พี่ฟิวต้องชุบอะ
ชุบได้เดี๋ยวพี่ไปชุบเอง
เยอะนะเยอะนะอันนี้เยอะจริง
วิ่งออกไปแล้ว
ไม่มีโอกาสได้ดูวงอ่ะ
อืม
มันจะตายนะถ้าโอ๊ยไอ้เชี่ยสองตัวเลย
เข้ามา
ถ้าวงบีบจบพี่ฟิวตายเลยนะ
เออไม่เป็นไร
ถ้าไม่ดีอ่ะ
ตายก็ตายเฮ้ย
ไม่แล้วคือถ้าพี่ฟิวตายแล้วพวกหนูเกิดถ้าพี่เดชต้องรอดแน่
ยาหมดแล้วเนี่ย
ตาย
เฮ้ยเหี้ย
ไหว
มีคนชิดพี่อีกตัว รอดปะวะ
ยาหมดแล้วเนี่ย
น่าจะทันอยู่นะ พี่ฟิวทันไหมนี่พี่ฟิวเฮ้ยพี่ฟิวไม่ถึงตู้นะนี่
เฮ้ย เฮ้ยยายายาแช่งกัน
โอ้เรียบร้อยพี่ฟิวไม่ถึง
โอ้ โอ้ มันติดตรงนั้นเว้ยยามันหมดละ
พี่ไหวไหวได้ถึงสามสิบนี่ชิวเลยนะ
ลืมดูวงเว้ย ไม่ได้ดูวงเลยว่ะ โห
พี่ฟิว
เฮ้ยมาแจกคิวดีเว้ย
ก็จะโหดนะ พี่ คิมกดตรงไหนวะ
คิมไม่ได้กด
ใช่เหรอมันขึ้นคิมอะ
กดลดราคาหรือเปล่า
นี่ถ้าเก็บได้เอ้ยมันคนละที่กันหมด
ไม่มีบัฟว่ะ ขวามี ไม่มีทางให้เข้าวงเลยอ่ะ
เดือนสี่หนึ่งป่ะวะ
ไม่ใช่ละ
สาม ไหน
เฮ้ยเหลือหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งครับ
ไม่เคยพลาดนะหนึ่งเนี่ย
เออ
หลังก้อนหินซ้ายหรือเปล่าใช่ไหมเหมือน
อย่าพลาดได้เห็นเลย
หนึ่ง
เห็นนะ
ได้แน่ๆแหละตอนเนี้ย
สูตรฟ้าศูนย์เดี๋ยวต้องรอให้มันโผล่ก่อน อ๋อนี่ไงเจอแล้ว เฮ้ยมันก็วิ่งเราก็วิ่งนะเนี่ย นั่นไง เรียบร้
สวย
อย
ต้องงี้ดิวะ
เฮ้ย สามสิบสองอีลิม โอ้โห ทำหน้าหัวใจให้ก่อนหนึ่งท่าแล้วกันนะ ทำหน้าหัวใจให้นะ ขอบคุณนะครับ เฮ้ย เอาสำหรับคลิปวิดีโอในมือนี้ก็จบไปแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อใครชื่นชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์ Subscribe แล้วกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโอถัดไปนะครับผมนะกับเป็นการเล่นแบบชิลๆเล่นแบบยิ่งแบบเพลินๆให้คนดูได้ดูนะครับผมนะส่วน challenge ก็เก็บไว้เป็นความลับเนาะครับเนาะว่าชื่ออะไรได้เท่าไหร่เนาะจริงๆไอเด็ดก็บ่อยากลงคลิปนี้สักเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าเขาก็ห้ามเนาะครับผมว่าเอ้ย ห้ามไปบอกชื่อห้ามไป ให้ดูโดให้อะไรอย่างนี้นะครับผมนะก็ถือว่าตัดมาให้ดูแบบสนุกสนุกนะครับผมนะทุกคนก็ เบิ่งซื่อๆนะครับผมเบิ่งแบบว่าให้เพื่อความสนุกอย่างเดียวนะครับผมนะบ่ต้องไปสอดแทรกบ่ต้องไปแทรกแซงบ่ต้องไปซับซ้อนบ่ต้องไปซ่อนเงื่อนอิหยังให้มันแบบ มากหน้าหลายตาหลายความอิหยังเนาะเออกะคลิปวิดีโอนี้ไอเดขอตัวลาไปก่อนเด้อขอบคุณหลายๆครับทุกคนครับ บ๊ายบาย